สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ผมมีอะไรดีๆจะมาให้ดูนะครับเขาเรียกมันว่าเป็นสวิตช์ลูกลอยไฟฟ้านะครับมันคืออะไรมันทำอะไรได้ก็คือมันเป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับซึ่งใช้แรงโน้มถ่วงนะครับดึงตรงเส้นตรงนี้นะครับ ถ้ามาดูตรงนี้นะครับเขามีตัวกระดาษอธิบายนะครับก็คือจะมีฝาปิด แล้วก็จะมีตัวสวิตช์นะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับจะเป็นตัวลอยพลาสติกนะครับซึ่งก็คือมันก็มีน้ำหนักอยู่หน่อยนะครับแต่ว่าถ้ามันอยู่ในน้ำแล้วมันจะลอยครับ แล้วก็คือสมมุติว่าถ้ามีน้ำเนี่ยครับมันก็จะลอยแล้วเส้นตรงอันนี้นะครับตรงนี้จะไม่ถูกดึงนะครับ มันก็จะเป็นวงจรแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าถูกดึงนะครับตัวสวิตช์ก็จะทำงานนะครับก็จะเป็นวงจรอีกแบบหนึ่งนะครับมีทั้งแบบทั้งเปิดทั้งปิดนะครับตัวนี้คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆครับ ผมได้ติดตั้งวงจรนะครับจะจำลองสถานการณ์นะครับก็คือตรงนี้เป็นไฟเข้านะครับตรงนี้เป็นไฟออกมี2อันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟ LED นะครับเสมือนเป็นปั๊มน้ำนะครับตรงนี้ก็เป็นกราวนะครับ คราวนี้สมมติว่า ผมมีตัวลอยอยู่ตรงนี้นะครับตัวลอยตอนที่มีน้ำมันก็จะลอยมันก็จะไม่ดึงนะครับแต่ว่าตอนที่ไม่มีน้ำมันก็ไม่ลอยนะครับมันก็มีน้ำหนักมันก็จะดึงนะครับ คราวนี้ตอนที่ผมดึงนะครับก็จะเห็นว่าไฟเหลืองมันดับแล้วก็ไฟแดงมันเปิดนะครับนี่ผมจะเลิกดึง ก็คือเป็นการ จำลองสถานการณ์นะครับสมมติผมมีสถานการณ์หนึ่งที่ผมอยากจะ ให้ปั๊มมันเปิดตอนที่ไม่มีน้ำนะครับตอนไม่มีน้ำมันก็ไม่ลอยก็จะถูกดึงนะครับ ปั๊มก็จะเปิดนะครับตอนที่ไม่มีน้ำสมมติอันนี้ก็จะมีประโยชน์ถ้าสมมติมีถังน้ำแล้วก็อยากให้มันมีน้ำเข้ามาอัตโนมัตินะครับตอนที่ไม่มีน้ำ หรืออีกสถานการณ์หนึ่งก็คืออยากให้ปั๊มมันเปิดตอนที่มีน้ำนะครับอันนี้ก็จะมีประโยชน์สำหรับที่ที่น้ำท่วมหรืออะไรประมาณนั้นนะครับตอนที่มีน้ำก็ให้ปั๊มมันเปิดเองแล้วก็ จะเปิดจนกว่าน้ำมันจะหมดนะครับ
นี่คือถังน้ำบนหลังคาบ้านผมนะครับ คราวนี้อย่างที่เห็นนะครับ จะมีตัวสวิตช์ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ ผมใส่หมวกให้มันกันลมนิดนึงนะครับ แต่ว่ายังไงก็ดีครับมันก็จะห้อยไว้ประมาณระดับนี้ในตัวถังนะครับ แล้วคราวนี้น้ำนะครับ มันก็จะขึ้นหรือลงตามที่ใช้นะครับ ถ้าน้ำมันขึ้นไปถึงตัวบนนะครับ มันก็จะลอยครับ มันก็จะปรับสวิตช์จากปิดเป็นเปิดหรือเปิดเป็นปิดครับ
ก็นี่แหละครับสำหรับลูกลอยไฟฟ้านะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ